ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง คลิกทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ECHO HOME Channel นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ ECHO HOME Channel ครับวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหลังจากที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับว่าผมจะไปทำใบเพ็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ของเดือนสิงหานะครับ ก็พอเช็คไปเช็คมานับไปนับมานะครับผมนับพลาด คิดว่าถ้าไปทำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เนี่ย ผมจะโดนค่าปรับแล้วผมก็เลยคิดใหม่ตัดสินใจไปทำวันนี้เลยครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่นับไปนับมาก็หมิ่นนะเพราะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยมันคือครบ เก้าสิบ วันพอดีโอเคเดี๋ยว เราเดินทางกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าสมาคมพัฒนาสายพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทยเนี่ยปิดตอน ห้าโมงเย็นและตอนนี้บ่ายสองโมงแล้วครับก็ คิดว่าถ้ารถไม่ติดไม่มีเหตุอะไรที่มันผิดที่คาดการไว้น่าจะถึงทันอยู่แล้วครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงครับจากอยุธยานะใช้ทางด่วนวงแหวนตะวันออกครับ จากอำเภอบางปะอินไปตัดเข้าถนนด่วนรามอินทราอาจณรงค์ลงที่ทางลงลาดพร้าวแล้วก็ขับไปอีกหน่อยก็จะถึงสมาคมตอนนี้ผมอยู่เส้น กาญจนาภิเษกครับทางทางหลวงหมายเลขเก้าพอดีเพิ่งออกมาจากบ้านที่ ที่บางไทรครับ ที่อำเภอบางไทรที่ว่าบ้านที่เลี้ยงเยอรมัน เชพเพิร์ดนะครับผมเพิ่งออกจากมาจากที่นั่น ตอนนี้ผมใช้ถนนหมายเลขเก้า มุ่งหน้าไปต่างระดับบางปะอินนะ เดี๋ยว เราค่อยไปแยกเข้าวงแหวนตะวันออกอีกทีหนึ่ง คิดว่าน่าจะทันชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามน่าคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหน้าบ่ายสามน่าจะถึง แล้วเราก็จะทำเอกสารกันเอกสารที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับก็คือผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของเอกสารของสมาคมนะแล้วก็ลงรายละเอียดทั้งพ่อพันธุ์ทั้งแม่พันธุ์ ก็คือเป็นของผมเองทั้งหมดเลยนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใบเนี้ยผมส่งไปแล้วในวันแจ้งผสมนะครับผมแจ้งผสมไว้วันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับก็คือพฤษภาที่ผ่านมา แล้วก็ ถ้าผมไม่แจ้งผสมไว้ก่อนเนี่ยถ้าผมไปทำวันนี้เลยผมจะโดนค่าปรับ ผมจะโดนค่าปรับด้วยนะครับก็คือถ้าแจ้งถ้าแจ้งไว้ก่อน จะไม่โดนนะครับ ถ้าใครเคยมาเส้นหมายเลขเก้ามาจากบางบัวทองนะครับ ออกไปออกอำเภอบางปะอินเนี่ยเราจะต้องข้ามทางรถไฟ ของเส้นแถวเชียงรากน้อยแถวบางปะอิน ตรงนี้มันจะมีการก่อสร้างกำลังสร้างทางด่วนเส้นบางปะอินโคราช วันศุกร์เนี่ยรถออกรถออกจากกรุงเทพจากนนทบุรีเยอะมาก และตรงเนี้ยเส้นเนี้ยจะเป็นแบบโหเส้นที่ ติดมหาศาลเลยถ้าใครมาเส้นนี้ช่วงวันศุกร์ช่วงเย็นๆช่วงห้าโมง สี่โมงครึ่งห้าโมงไปแล้วนี่เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงเลยเส้นนี้ผมบอกให้เลยว่าติดมากระหว่างทางไปผมก็รีวิวทางไปเรื่อยๆแล้วกัน ถึงต่างระดับบางปะอินผมก็จะทะลุไปทางเส้นสระบุรีเลย ปกติแล้วอ่ะ ผมใช้ เวลาเข้ากรุงเทพหรือว่าทะลุผ่านกรุงเทพไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ยผมจะส่วนมากผมจะใช้ทางด่วนเป็นประจำผมว่ามันซื้อเวลาได้มันก็เลยแบบ ค่อนข้างสะดวกกว่าหรือบางทีอาจจะมีติดบ้างนะครับติดบ้างเป็นบางเป็นบางจุดผมก็ว่ายังยังติดน้อยกว่าเส้นเส้นเส้นหลักนะถ้าปกติถ้าวิ่งเข้าเพื่อนๆถ้าเข้าอ่าเข้ากรุงเทพจากโซนทางเหนือทางจากอยุธยาหรือสระบุรีอะไรก็แล้วแต่นะครับทางนี้นะเราก็จะวิ่งผ่านถนนวิภาวดีใช่ไหมล่ะ แต่ว่า วิ่งผ่านวิภาวดีไปมันก็จะ นู่นแหละ ไปตัดเข้าลาดพร้าวอย่างเงี้ยโอ้โหลาดพร้าวตั้งแต่ตั้งแต่แยกลาดพร้าว ยันสมาคมนะโอ้โห สุดยอดรถไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผมก็เลยว่าทางด่วนเนี่ย ดีที่สุดแล้วไปติดหน่อยตรงทางลงนิดเดียว โอเคตอนนี้ผมผ่านโรงงาน โรงงานสิงห์มาละโกดังสิงห์ไม่รู้ว่ากี่นาทีแล้วเนี่ย น่าจะมาสัก สิบนาทีได้แล้วมั้ง ออกมาจากบ้านออกมาจากบ้านที่บางไทรนะครับ อีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมกำลังจะเบี่ยงเข้า เส้นวงแหวนตะวันออกเนาะบางบีนบางนาสบายๆนะขับรถยังไม่เครียดอะไรเพราะว่า รถน้อย ผมไม่ไม่ค่อยชอบรถติดอ่ะเพื่อนๆเคยเจอไหมครับแบบว่าขับไปรถติด ผ่านไปสิบนาที เราเพิ่งหลุดมาได้ประมาณสักไม่ถึงร้อยเมตรอย่างเงี้ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเลย โอ้โหรถเยอะเหมือนกันครับเส้น ทางด่วน วงแหวนตะวันออกนะ เรามาจากทาง ทางบางบัวทองอันนี้มาจากวังน้อย มาเชื่อมกันโอ้โหรถ เยอะอยู่ครับ ผมคิดว่าหน้าด่านน่าจะพอสมควรเลย ผมว่าผมจะมีปัญหาตอนขากลับมากกว่าตอนขาไปนะผมว่า เพราะว่าขากลับ น่าจะออกมาจากที่นู่นประมาณสี่โมงกว่าๆห้าโมงใช่ไหมครับ นะเพราะเราแผนว่าเราจะไปถึงนู่นน่ะประมาณบ่ายสาม ใช่ไหมครับ แต่ว่ากว่าจะทำอะไรเสร็จอย่างเงี้ยก็มีประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะเป็นอย่างน้อยอีกอย่างหนึ่งอะที่ผมไปทำเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เอาเอกสารปุ๊บไปยื่นที่นู่นไปยื่นที่สมาคมเลยสมาคมจะ อ่าทำใบเพชรออกมาให้เลย เวลาทำใบเพชรออกมาให้เนี่ยครับมันก็ต้องใช้เวลาครับแต่ว่าผมว่ามันก็ไวกว่า คือมาเราได้รับของไวเนาะเราเราเราคิดว่าเราได้รับของไวไงแต่จริงๆแล้วอ่ะ เพื่อนๆจะอาจจะส่งเอกสารทางไปรษณีย์นะก็ก็ก็สามารถทำได้นะครับสมาคม support ให้อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างต่ออายุสมาชิกของผมเนี่ยผมก็ ต่อผ่านทางไปรษณีย์นะ ก็คือดาวน์โหลดเอกสารมาปริ้นออกมาแล้วก็มานั่งเขียนเอกสารใช่ไหมครับ แล้วเราก็ เอาเอกสารทุกอย่างเนี่ยใส่ซอง แล้วก็สลิปโอนเงินเราลบโอนเงินทางโทรศัพท์ก็ได้แล้วเราก็ปริ้นใบสลิป ใบโอนเงินนั้นมาครับแล้วก็ ใส่ซองทุกอย่างจากหน้าซองถึงสมาคมแล้วก็ส่งไปสมาคมเลย ก็ง่ายครับผมว่ามันก็ง่ายดีแต่ว่าสำหรับใบเพชรเนี่ยผม ผมชอบเอาไปต่อเองที่สมาคมให้เด็กๆย้ายบ้านกัน แทบทุกตัวก่อนไงแล้วก็ไปทำ ทำใบเพชร เพราะว่าเพื่อนๆที่ที่ได้น้องหมาจากจากที่เราไปเนี่ยจะได้ตั้งชื่อน้องหมาในใบเพชรด้วยนะครับ ถ้าชื่อเรียกของน้องหมาที่ที่เพื่อนเอ่อที่เพื่อนได้รับไปจากฟาร์มเราเงี้ยตรงกับชื่อที่เพื่อนๆอยากเรียกเงี้ย ผมว่ามันน่าก็น่าจะโอเคกว่าไงผมก็เลยรอให้ถึงที่สุดเลยอย่างวันเนี้ยก็เก้าสิบแล้วอ่ะเดี๋ยว มันวันสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าผมไปทำตรงนี้ผมโดนค่าปรับอ่ะมันผมก็เลยตัดสินใจวิ่งไปทำเองซะวันนี้เลยดีกว่าอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมว่าได้ได้มาปุ๊บ ผมจะได้ อ่าเอาเอกสารมาใส่ซองส่งให้เพื่อนๆที่ได้รับน้องหมาไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆที่สนใจน้องหมาตัวสุดท้ายนะครับ แอล หนึ่ง ไปนะครับขออนุญาต ผมตั้งชื่อให้แล้ววันนี้ผมไปทำใบเพชรแล้วมันก็จะมีชื่อน้องอยู่ในใบเพชรเลย ครับก็ต้องขอ ขอขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับแต่เพื่อนๆที่ที่ได้ก่อนหน้านี้คือไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าชื่อเพื่อนๆตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือจะลงไว้ในใบเพชรให้เลย นะครับตอนนี้ผมถึงที่ทางที่จะออกไปคลองห้าแล้วครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้จากจากที่บ้าน นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ โชคดีครับหน้าด่านรถไม่เยอะครับคิวคิวต่อแถวไม่เยอะนะครับ ขอบคุณครับ โอเค สามสิบบาทครับทอนสิบบาท พอขับออกจากด่านมาสักระยะนึงนะครับก็จะถึงทางออกลำลูกกานะครับเราไม่ออกนะเราตรงต่อ พอข้าม แยก ทางออกลำลูกกาไป เดี๋ยวเราจะหาวิธีทางเบี่ยงออกซ้ายเพื่อเราจะต่อไปบนถนนทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะครับเตรียมตัวลงซ้ายครับเบี่ยงซ้ายเลย โอเคครับเราถึงหน้าด่านแล้วครับ ด่านนี้ค่าผ่านทาง สี่สิบบาทครับ เตรียม ขอบคุณครับ ตอนนี้ครับผมเห็นป้ายทางลงนะครับลาดพร้าวอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะ ผมก็ ชิดเลยซ้ายเตรียมตัวลง เลี้ยวซ้ายครับทางออกที่สิบสอง ดูจากในแมป ข้างหน้ารถจะติดครับสีแดงเลยครับ ติดแน่นอน แดงแปรดผมเวลาผมเข้ากรุงเทพอ่ะผมเป็นคนเปิด Google Map วิ่งรถเวลาขับรถอะอยู่ตลอดเวลาครับ อย่างแรกเลยอะผมจะเช็คเรื่องพวกการจราจร มันมีทางอื่นเลี่ยงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเวลารถติด ผมว่ามันมันโอเคไง ผมก็เลยชอบใช้แม้ทางที่เคยไปบ่อยก็ตามเดี๋ยวเราจะเลี้ยว ซ้ายขออนุญาตดู จี พี เอส สักนิดนึงนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายอีกสองกิโลเมตรข้างหน้า ครับ ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะ เลี้ยวซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด ตอนนี้เข้ามาในซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ รถค่อนข้างเยอะกันนิดนึง เพราะว่าถนนค่อนข้างเล็กครับแล้วก็ จะมีรถจอดหลายทางบ้างเป็นช่วงๆนะครับ พอเข้ามาครับตรงมาเรื่อยๆเราก็จะไปเลี้ยวขวา ที่แยกสิบบอกเพื่อนตรงเข้ามาที่แยกสิบแล้วนะครับมาเจอสี่แยกเป็นสี่แยกในซอยนะเลี้ยวซ้ายที่แยกแรกได้เลย พอเลี้ยวซ้ายมาขับตรงมาอีกสักหน่อยครับจะมีป้ายบอกนะครับไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่าจะเห็นป้ายเขียนว่าเลี้ยวขวา ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆหรืออีกอย่างหนึ่งผมจะจำว่าตรงนี้จะเป็นจะมีร้านอ่าพวกร้านแอร์เป็นตึกเขียวๆอยู่ตรงหัวมุมตึกพอดี นะครับสังเกตง่ายๆเลย โอเคครับมีป้ายบอกครับเลี้ยวขวา พอขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากจากปากทางตรง ตึก ตึกที่ขายแอร์สีเขียวๆนะครับ เลยหมู่บ้านกลางเมืองลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดมานะครับก็จะมีอาคารเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์นะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นป้ายเขียนเลยครับว่าสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทยนะครับ แล้วก็จอดเลยครับริมถนน โอ้พอดีเลยมีช่อง ถอยหลังเข้าดีกว่าจะได้ไม่กีดขวาง โอเคครับเราถึงแล้วเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับไปทำเอกสารก่อน ใส่แมสด้วย โอเคครับเดี๋ยว เสร็จแล้วผมเอาเอกสารมาให้ดูเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปยื่นเขา โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เอกสารมาแล้วนะครับหกชุดหกตัวหกใบ ไม่ใช่หกใบสิบสองใบเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีใบเพชรนะครับใบใหญ่ๆนี่หนึ่งใบแล้วก็ใบเล็กๆหรือว่าใบโอนหรือว่าใบ register นะครับ บอกก่อนว่าแต่ละอย่างมันทำอะไรตัวใบใหญ่เนี่ยที่เรียกกันใบเพชรใบเพชรเนี่ยเอาง่ายๆถ้าภาษาไทยก็คือใบพันประวัติ มันคืออะไรมันจะบอกว่า อ่าพ่อแม่ชื่ออะไร นะครับปู่ย่าตายายชื่ออะไรทวดชื่ออะไรนะครับจะมีประวัติทั้งหมดเลยถ้า ถ้าว่าใบเนี้ยที่เรียกร้องกันกันนะครับที่อยากได้อยากได้กันคืออันนี้ครับใบเพชร ส่วนใบเล็กเนี่ยใบ register ใบ register ไว้ทำอะไร คือเอาง่ายๆว่า ไว้สำหรับ อ่าไว้สำหรับโอนสุนัข ที่เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเจ้าของนะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่รับได้รับน้องหมาไปเนี่ยไปเปลี่ยน ชื่อ owner ชื่อเจ้าของในใบเพชรเนี่ยครับตอนนี้ใน owner คำว่า owner แถวๆนี้ครับ มันเป็นชื่อผมอยู่เพื่อนๆไปเปลี่ยนตรง owner ตรงนี้เป็นชื่อเพื่อนๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็จะให้สองใบนี้นะสำหรับ ใครที่ ได้รับหมาไปจากผมแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะส่งไปตัวนี้ ไปให้นะครับรอรับทางไปรษณีย์เลยผมส่ง อี เอ็ม เอส ไปให้เลยนะครับ อาจจะผมจะส่งให้วันจันทร์วันนี้วันศุกร์ วันจันทร์ดำเนินการไม่น่าเกินวันพุธเพื่อนๆก็น่าจะได้แล้วล่ะ ส่วนที่ถ้าใครมารับ เองที่คอก เหลือคือเหลือตัวเดียวนั่นแหละน้อง แอล หนึ่ง นะตอนนี้ผมตั้งชื่อเป็นน้องเนเน่นะครับ ก็ถ้าใครมารับน้องเนเน่เองที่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 บ้านผมเนี่ยผมก็จะให้ไปเนี่ยไปเลยไม่ได้ส่งเอกสารไปให้นะ อืมเหมือนเดิม น้องเนเน่ก็ยังไม่หมดโปรนะครับก็คือจะมีอาหารไปให้นะครับหนึ่งถุง นะครับแล้วก็สายจูงหนึ่งชุดนะครับก็ยังให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับกับเพื่อนๆที่ย้ายบ้าน ไปก่อนหน้านี้แล้วสี่ตัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ว่าจะย้ายวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะไปส่งที่โคราชนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับการเดินทางมาที่สมาคมพัฒนาสายพันธุ์สุนัขประเทศไทยนะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ECHO HOME Channel ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรเพื่อนๆรับชมกันอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ